อยากมากเลยอ่ะ แต่มิตรภาพ เพื่อน อุ้ยนะ โมยาน ทักทายจากประเทศลักเซมเบิร์กค่ะ วันนี้นะคะ แมวสีมาที่ตลาดคริสต์มาสที่ดิฟฟดองนะคะเพื่อนๆ มันที่แบบว่า เป็นปีที่2แล้วที่แมวสีมาแล้วก็นี่น้องเอมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนข้างหลังนี่คืออะไรนะ เป็นไอซ์สเก็ตแต่มันไม่ใช่ไอซ์สเก็ตอ่ะมันเป็นพลาสติกอ่ะ
มันไม่มีน้ำแข็ง
มันคือ save โลกอ่ะ คือไม่อยากให้ใช้ไฟนะคะ อย่าไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ ดูนะคะ โอ้เขาเล่นกัน save โลกค่ะ มาแล้วจ้า ตลาดคริสต์มาส ป้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเป็นไง โอ้ คึกคักอยู่นะ โอ้ยขายอะไรบ้างนะ ว้าว โอเค มาแล้วค่ะ นี่ร้านพี่เมย์ โมยาน เป็นไง สวัสดีไหมคะ อุ้ย สวัสดีค่ะพี่เมย์ว้าวกำลังยุ่งเลยทำอะไรอยู่คะ
เกี๊ยวอยู่
ทำเกี๊ยว น้องบอกว่าขนมใบบัวหมดยัง
ทำไปแล้วแต่ว่าชิมได้นะ เพราะว่าแก๊สมันไม่โอเคอ่ะ
หรอ
มันไม่ขึ้น มันไม่สู้ มันไม่ฟูแล้วมันไม่ขึ้นไง
อ๋อ มันเป็นแก๊สปิกนิก
มันเย็น ตามจริงอ่ะ อากาศข้างนอกอ่ะ ถ้ามันเย็นอ่ะ แก๊สมันไม่ออก
โอเค
มาชิมไหม
ชิมดูก่อนใช่ไหม
ก่อน
ไอคน
มันเย็นนะ
แต่ไอคนที่จะกินน่ะอยากมามัน
จะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเขากำลังจะมาได้เลย
อย่าให้มันชิมให้มันชิม
ชิมก่อน เดี๋ยวพี่ทอดให้ใหม่ก็ได้
ให้หนูชิมเหรอโอเค ไหนลองชิม พี่เขาบอกให้ชิมก่อน
มันเย็นนะ มันจะให้พี่ทอดร้อนให้กิน
ขนมใบบัวที่น้องเฟิร์นถามหาอยากลงแดงมากไม่กลับฝรั่งเศส
เรารอพี่เฟิร์นก่อนนะคะ
พี่ชิมก่อนก็ได้ไม่เป็นไร พี่ชิมให้ดู เฮ้ยมันกรอบนะ กรอบกรอบเนี่ย
มันเย็นนะต้องทอดร้อนๆเท่านั้นถึงจะอร่อย
หนูไม่ได้กินนานแล้วนะ
ถ้าแก๊สมันโอเคมันจะสวยกว่านี้
เฮ้ยได้อยู่นะ สวัสดีค่ะ ว้าวหมี่มาแล้วหมี่มาแล้ว ผัดหมี่ซั่ว โอ้ พี่หนูขอดูในนี้หน่อยได้ไหมมีอะไรบ้าง โอ้ ซาลาเปาเหรอคะขายชิ้นเท่าไหร่คะ3 ยูโร มีฮะเก๋าด้วย
ไม่ค่อยอยากจะพูด
ตอนนี้พี่เมย์กำลังทำขนมใบบัวบกนะคะว้าว เห็นครั้งแรกเลยเนี่ย มีคนสั่งเยอะไหมพี่ขนมใบบัวฝรั่งรู้จักไหม
พี่ไม่ได้ขายฝรั่ง
เอาพี่ขายคนไทยเหรอ อ๋อ7 ชิ้น5 ยูโรเนาะใช่ไหม โอ้เฮ้ยเมื่อกี้
กว่าจะได้ชิ้นหนึ่งเนาะ
นานอยู่เด้
เออ
เลิศ แล้วเป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้ลูกค้าเยอะไหม
เยอะนะ
มาตั้งแต่บ่าย 2เลยป่ะ
พี่เหรอ
ไม่
ลูกค้าเหรอ
ลูกค้าเออ
ไม่ลูกค้าเพิ่งมานี่แหละเขาดูบอลไง
อะไรนะ
เงียบวันนี้มันเงียบตอนกลางวัน
อ่า
เขาดูบอลกันไง
พี่เมย์เพิ่งมาขายปีนี้ปีที่2ไหม
น่าจะ3-4 ปีได้แล้วมั้ง
ฮะ3-4 ปีแล้วคนไทยมาซื้อเยอะไหมพี่คนไทยมา
มาเรื่อยๆ
ตลาดคริสต์มาสที่แบบคนที่ไม่รู้จักเงี้ย
มันไกลมันไกลด้วยแหละ มันไกล ถ้าขายในเมืองไม่แน่เนาะ
อ่า
คนไทยอาจจะมาหาเยอะ
ดีนะแฟนมาช่วยเนาะ
ใช่
ถ้าไม่ได้แฟนมาช่วยเป็นแคชเชียร์นี่หนูว่าหัวหมุนแน่เลยอะ มันต้องมีคนเป็นแคชเชียร์ที่สามารถพูดภาษา ได้หลายภาษาที่ต้องคุยกับเขาอะเนาะ
ใช่
มันวุ่นวายตรงนี้แหละ
ส่วนเราก็ได้แต่ภาษาอังกฤษแล้วงูงูปลาปลาไป
อ่า แต่วันหนึ่งนี่คือแบบขายหมดทุกอย่างเลยไหมพี่
ที่ไหนที่นี่เหรอ
ใช่ ขายเกือบหมดเลยใช่ไหม
หมดนะ
เออขายดีนะยังไงอาหารไทยเราก็ขายดีกลับไปในคนเพียบเลยเนี่ยอ่านไปคนเพียบเลย คนเต็มหน้าร้านเลย
ฝรั่งเขาว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น
อะไร
<laughs> ฝรั่งเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
เรามาถ่ายวิดีโอใช่ไหมมันดูอลังการใช่ไหม แพนไปดูหมูปิ้งก่อนนะคะ ว้าวหมูปิ้งนมสดค่ะ โอ้ น่ากินมากเลยหอมด้วย เอ้ยคนเยอะคนเยอะ <laughs> เอาของหนูเหรอ ขอบคุณค่ะ โอ้ยได้แล้วอุ้ยผัดเส้นก็มาแล้ว ใส่ค่ะใส่ถั่วแล้วก็ขอมีพริกไหมจ๊ะใส่พริกให้หนูด้วย ใส่พริกเองโอเคโอเคขอบคุณค่ะ อ้าวน้องเอมอยู่ไหนวะ รับบทเป็นแม่ค้าหนึ่งค่ะ ผัดเส้นค่ะ
นั่งอยู่ศาลา
นั่งอยู่ศาลานะคะศาลาไหนจ๊ะ ศาลา6ไหม <laughs> ใส่ซอสพริกด้วย เออไป ให้ไปเรียกเอมมาด้วยอ๋อวิเตอร์ไปแล้วเหรอ
ได้
ได้แล้วอุ้ยดูคนหน้าดูตาคนดูตาคน อยากมากเลยอ่ะ
สั่งอันนี้ให้หนูหน่อยข้าวโพดอบนมเนย
เออสั่งแล้ว เลิศเลิศหนูว่าผลตอบรับดีนะ ร้านอาหารไทยอ่ะยังไงมันก็ the best อยู่แล้วอ่ะ
อาหารไทยฝรั่งชอบ
อะไรที่ขายดีที่สุดพี่
ที่นี่เหรอ
ที่พี่ขายเนี่ยเออที่เนี่ยเออ
ผัดบะหมี่นะ
ผัดบะหมี่ ผัดบะหมี่ วันนี้ติดกิฟสวยเลยนะ
เหรอ
นี่ไง มาด้วยกันเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
เราเป็นธีมเดียวกัน
เหมือนนัดกันเลยเนาะ
เหมือนนัดกันเลยดูสิ ธีมเดียวกันเลยแค่หมวกหนูใหญ่กว่า อุ้ยถ้ามาเมื่อวานไม่ได้กินขนมใบบัวไม่มาฉันจะไม่มา
อืม
มันนี่มันบอกแฟนมันเลยนะ หนูจะไม่กลับฝรั่งเศสหนูจะรอกินขนมใบบัวพี่คิดดู
ป้า
พี่คิดว่า มันอลังการขนาดไหน
ถ้าไม่ได้นี่สงสัยพี่โดนด่าแน่เลย
มันพูดอยู่ 4-5 วันแล้วน่ะใบบัวใบบัวใบบัวเนี่ย
ฮะ
แฟนพี่พูดภาษาไทยเก่งเนาะ มีแผนจะกลับไทยเมื่อไหร่คะพี่
เนี่ยแหละเสร็จตลาดนี่แหละ
เสร็จตลาดนี้ก็กลับ
No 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 she have the light
ฮะ
เขาถามว่าเปิดไฟไหม
อ๋อ หน่ออยากให้แฟนสว่าง <laughs> ดูแลอย่างดีอุ้ยหมูปิ้งฉันมาแล้วนะ กระป๋อเปียทอดฉันทำไมไม่ซื้อแก๊สใหญ่ๆ
มันไม่ได้ไงกระทะเนี่ยมันต้องใช้กระทะนี่ไงครับขนมใบบัวมันต้องใช้กระทะเล็ก
เอาเหรอ
อืม
เพิ่งรู้นะเนี่ย ที่นู่นนะหนูเห็นเขาใช้แก๊สใหญ่กันแต่ว่า
เมืองไทยเขา หยอดกระทะเล็กๆอย่างนี้ด้วยล่ะ
แล้วอะไรที่ขายไม่ดีที่สุดที่พี่เปิดร้านเนี่ยที่คริสต์มาส
มันก็ขายออกทุกอย่างนะ
เว้ยเว้ยจะว่าตัวเอง the best ขายหมดเลยทุกอย่าง <laughs> แสดงว่าผัดเส้นนี้ขายหมดเลยขายหมดทุกวัน
เลยเดี๋ยวหนูสั่งอีกชุดหนึ่งกลับบ้าน
ตายแล้ว
นั่นไงแซ่บมากเลยวะ
หมดแล้วเหรอคะ
ดู
ไม่มันไม่หมดแต่ว่าแก๊สที่มันไม่เป็นใจ
สงสารแม่ค้าด้วยนะแม่ค้าต้องยืนขายชิ้นชิ้นหนึ่งกี่นาทีคะ
1 นาทีกว่าได้ไหม
แซ่บแซ่บแล้วเป็นไงลูกอร่อยไหมสมใจอยากไหมน้ำตาจะไหลเลยไหมลูก
กลับไปฝากแม่แฟน
เออโอ้เป็นไงล่ะเอาไปฝากแม่ย่าที่ฝรั่งเศสแต่คิดดูสิเอา ตื้นตันขนาดไหนแม่ค้าบอกโอ้โห ประทับใจ
ดีใจอะไรนะเนี่ย
เออไม่งั้นนะไม่ได้กินแล้วมึงเอ้ย พี่เปิดอีกทีเมื่อถึงเมื่อไหร่นะคะ23ป่ะ
22 22ปิดร้าน
22 ธันวาก็คือปิดเลย
ใช่
แสดงว่าพี่เขาบอกว่าทุกอย่างขายหมดทุกอย่างเลยนะ แต่ที่ the best ที่สุดก็คือผัดหมี่ ฝรั่งเนาะ
ใช่ที่นี่ฝรั่งเขาชอบกินผัดหมี่
อ๋อ
ถ้าอะไรแปลกๆเนี่ยต้องให้เวลาเขาให้เขาชิม ชิมเสร็จเขาก็กลับมาซื้อใหม่ อย่างขนมจีบอะพี่ปีที่แล้วพี่เริ่ม
อ๋อ
ก็ยังไม่เท่าไหร่ ปีนี้อะขายดี
อ่าอุ้ยเจ้านี้มาอีกแล้วฉันต้องกินขนมจีบใช่ป่ะอ่า
จ้ะ ซาลาเปาอย่างเงี้ย ปีที่แล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ให้หนูจ่ายเลยไหมเนี่ย ให้หนูจ่ายเลยไหมคะ
อะไร
จ่ายอะไร
จ่ายค่าอะไร
จ่ายค่าครับ
อ่ะ
นุ่นก็คุยกับแคชเชียร์สิเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คุยกับแคชเชียร์
งั้น
ดูสิอยากมากเลย
จองไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเดินมาจ่าย
ดูสิดูมีจองอีกต่างหากว่ะ
เดี๋ยวพี่ทอดให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวหนูกินเสร็จแล้วหนูมาสั่งใหม่ดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ร้อน
ใจเย็นใจเย็น จ้า
โอ้ยหนอสุดยอดเลย
ได้
เผื่อแฟนชิมสักชิ้นก่อนนะนี่
พี่นะมันคืออะไรข้างๆพี่อ่ะ
นี่เหรอช็อกโกแลตร้อน
อ๋อช็อกโกแลตร้อนเหรอ
ต้องอุ่นไงเพราะเราไม่มีเครื่องแบบเครื่องหมุนช็อกโกแลต
เออโอ้มันดูนัวมากเลยนั่นน่ะ ช็อกโกแลตร้อนน่ะแล้วพี่กลับไทยพี่จะกลับกี่วันพี่กลับกี่เดือนเนี่ย
3 อาทิตย์
อ๋อก็ไปเขาดาวใช่ไหม
อยากกลับนานๆอยู่ เดี๋ยวลูกค้า
กลับ
ไม่มีกับข้าวกิน
กลับ <laughs> กลับมาอีกทีนึงก็ มาเปิด food truck ใช่ไหม
ใช่
เลิศนะหนูยังไม่ได้ไปกินผัดเส้นพี่เลย ผัดเส้นพี่อร่อยนะผัดไทยอ่ะที่เออจริงๆ
จริงเหรอ
สูตรซอสผัดไทยพี่อร่อยมากเลย
นี่คนนี้ทำสูตร
เอาพูดจริง
คนนี้ทำสูตรซอสนะเนี่ย จริง
อึ้งนะนี่ you make sauce you make sauce ผัดไทย oh my god my husband embrace now แล้ว อุ้ยตายแล้ว
ๆทำทุกอย่างเลย
เก่งเนาะพี่ได้แฟนนี่เหมือนแบบ ถูกหวยลอตเตอรี่อะ
อืมทำช่วยทุกอย่าง
ไม่ ทุกอย่างเลยเขาเป็นคนอื่นนะ อุ้ยฉันมีงานประจำแล้วทำไมฉันต้องมาทำช่วยเธอ
ใช่
ถูกไหม นี่ทำงานประจำไม่พอ ไหนจะต้องมา ช่วยเมีย perfect เนาะนี่เหมือนพี่เป็นนางบีสองเลยนะแต่แค่ว่าผัวพี่พูดภาษาลาวไม่ได้เฉยๆต้องสอน
เดี๋ยวต้องสอน ต้องสอน
<laughs> เห็นไหมโอ้มีสั่งงานเป็นภาษาไทยด้วยนะ เลิศเลิศอุ้ยมีซิงค์นี้ด้วยเลยเหรอ อุ้ย
ต้องใช้น้ำร้อนนะ
อุ้ยหนูเพิ่งเห็นนะว่าพี่มีซิงค์อ่ะ ซิงค์
แบบเคลื่อนที่
ซิงค์เคลื่อนที่มาจ้า ชิมก่อนนะขอชิมหน่อยได้ไหม
อร่อยเอากินเลย
ชิมนะคะ
ตอนร้อนๆอ่ะอร่อย ไม่ชอบ
กินร้อนๆมันจะกรอบหอมหอมกลิ่นใบเตยเอาใหม่ไหมเดี๋ยวไปหยิบ
เอ๊ะมาตะเกียบให้พี่
หนาวอ่ะ
อ๋อคือไม่หนูคุยกับพี่ไม่รู้เรื่องเลย เย็นมากคือแบบอยากกลับไปถึงบ้านอยากไปถึงรถอยากไปหาที่แบบ มีใส่เกงมาสองชั้น
มิตรภาพ และมิตรภาพ หมดแล้วตะเกียบ เฮ้ยนี่กรอบนะ
อืมก็มันร้อนๆมันอันนี้มันเย็นแล้ว
หนาวมากเลยเพื่อนๆอุ้ยหนาว
Und ich spring, spring, spring immer wieder und ich schwimm, schwimm,
โอ้ยกูมองไม่เห็นแล้ว ร้านนี้ขายดีขายอะไรอ่ะ ฮัลโหล <laughs>
Nationality food.
อย่า
Caper.
ฮะ
Caper.
Famous. What is the famous of your food?
Capverdenish food.
<laughs> Yes. What you selling? What that?
Cœur.
ฮะ Pork heart.
Pulmon.
Pulmon heart.
Soup.
Soup.
Chicken.
Chicken. Pickle.
Donut.
Donut.
Maïs. Corn. Bean. Meat.
Corn. Yeah.
All.
Oh. I give the beer. Okay, try. Try. A lot of bean, delicious, smooth. แล้วก็ delicious.
Fish. Fish.
Fish. Fish. ทุน Very good. ไปเยอะจังเนี่ย This is very good.
อันนี้อร่อย
Quiet.
อ๋ออร่อยไหม
Carrot cake. Mango.
Yes.
It's me.
Ah, you from Arboret?
We make it.
Oh, your company.
I make it.
Your company.
My hand.
Oh.
I make it my hand.
Oh, very good, huh?
Cocos.
What is your name? What is your name?
Nelita.
Nelita.
Yeah.
Okay, nice to meet you, Nelita.
Yeah, and you?
Hope to see you next year.
What is your name?
My name Meosri.
Mercy.
Okay. สวัสดีค่ะ Moyen ว้าว โอ้ <laughs> หาเพื่อนเต้น
ได้เพื่อนใหม่ค่ะ
ว้าว ขายเลยอุ้ย ซื้ออะไรอ่ะ
Parfum.
คอฟเฟิล
Parce que toi, t'as pas le.
Moyen ว้าว ว้าว เพนน่า Nice. Moyen. ค่ะ Moyen. บ๊ายบายนะพี่เมย์บ๊ายบาย